สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางเนาะจี้เครื่องรางที่เข้ามาในวันนี้นะครับเป็นจี้เครื่องรางเอ่อ ที่กลับมาอีกครั้งนะครับก็เป็นหมวกเนาะหมวกกำแพงเหล็กนะครับ jetpack โล่นะครับอุปกรณ์เข็มแบบ super dimension เนาะแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายหมีทำลายเต่านะครับปืนหมัดเพชรแปรงเวทมนต์เรือผีนะครับก็แต่ละอย่างนะครับเราสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยนนะครับบ้านหรูหราสีฟ้านะครับบ้านหรูหราสีฟ้าเอามาแลกเป็นสี่จี้เครื่องรางบนนะครับถ้าเราต้องการ jetpack โล่กับหมวดกำแพงเหล็กนะครับตามหาบ้านหรูหราห้าชิ้นถ้าต้องการอุปกรณ์เข็มแบบ super dimension นะครับกับ เอิ่มแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายตามหาบ้านหรูหราสี่สี่ชิ้นนะครับถ้าต้องการหมีทำลายเต๋าเอิ่มปืนหมัดเพชรตามหาบ้านไม้นะครับบ้านไม้สามชิ้นเอามาแลกไปได้เลยถ้าต้องการแปรงเวทมนต์หรือว่าเรือผีตามหาบ้านไม้สองชิ้นนะครับบ้านไม้หรือว่าบ้านหรูหราสามารถหาได้จากการเปิดลูกบาศก์จี้เครื่องรางวัตถุดิบแบบเลือก S นะครับลูกบาศก์นี้เราสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยนนะครับสัญญาบ้านเนาะสัญญาบ้าน A บวกนี่เราสามารถหาได้จากการหาไม้ A บวกเอ้ไม้ A นะครับแล้วก็รั้ว แล้วก็เครื่องมือก่อสร้างบ้านนะครับอย่างละหนึ่งชิ้นเอามาแลกเป็นสัญญาบ้านหนึ่งชิ้นนะครับส่วนสัญญาบ้านสองชิ้นนะครับเอามาแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางได้นะครับนะครับก็ประกอบไปด้วยตามนี้แบบสุ่มเนาะ ก็จี้เครื่องรางใน ทั้งหมดนี้นะครับเราแนะนำให้แลกเป็นอะไรมากที่สุดอ่ะอันแรกที่แนะนำนะครับ ก็คือถ้าเรายังไม่มีพวกจี้ป้องกันหมวกป้องกันเนี่ยแนะนำเป็นหมวกป้องกันก่อนนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสายลบละลายเยอะนะครับก็ควรจะมีไว้หมวกป้องกันอันดับสองนะครับสาย victory ควรมีนะครับใครที่ชอบเล่นสาย victory แนะนำควรมีอุปกรณ์เข็มแบบ super dimension นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับสาย victory ก็ควรมีอีกนั่นแหละเป็น jetpack โล่นะอันนี้สามารถใช้โล่ได้แล้วก็ยกเว้นค่าผันทานด้วยก็สามจี้นี้แนะนำนะครับตามตามอันดับเลยเนาะหมวกป้องกันอันดับหนึ่งนะครับ dimension อันดับสองแล้วก็ jetpack โล่อันดับสามอันนี้ที่เราแนะนำนะส่วนแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายอันนี้จะเป็นเวอร์ชันสีชมพูนะเวอร์ชันสีชมพูเนี่ยจะเป็นจากโอลิมปิกนะครับแล้วก็ดูดที่หัวมุม แล้วก็เป็นจะ เลือกย้ายไปที่หัวมุมเมื่อสร้างแลนด์มาร์กเนาะก็ เหมาะกับลูโรเบลเนาะถ้าใครมีลูโรเบลก็แนะนำแลกเป็นเอ่อแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายได้นะครับส่วนหมีทำลายเต่าอ่ะตัวนี้เหมาะมากเลยสำหรับฮันเชระยองนะครับฮันเชระยองใครปิดตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วนะครับแนะนำเอ่อตามหาหมีทำลายเต่าไว้เล่นกับฮันเชระยองนะครับ ส่วนถ้าใครกลัวฮันเชรยองทำลายเต่านะครับ ก็แนะนำแลกปืนหมัดเพชรนะครับ อ่า อันนี้เอามาตีกันนะเนี่ยสองอันนี้นะครับ ใครกลัวฮันเชรยองแลกอันนี้ครับ เอิ่ม ฮันเชรยองจะได้ไม่ต้องทำลายเต่าเราด้วยจี้นี้เนาะ อืม ก็เอาไว้ป้องกันจี้ทำลายเต๋า เอฟเฟกต์ผลกระทบต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็น เอิ่ม buff ไฟของมีเมียงนะครับ ลูกเต๋าไฟของมีเมียง ป้องกัน debuff ได้หมดเลยนะครับ สำหรับปืนหมัดเพชร แล้วก็ยังเตะฝ่ายตรงข้ามอีกด้วยเนาะ แล้วก็แปรงเวทมนต์ อ่า ใครปิดฮันเชรยองอีเวนท์ที่แล้วนะครับ แนะนำตามหาแปรงเวทมนต์ด้วย จะได้เป็นสาย victory เลยนะครับ เลือกเอานะครับ เราจะเล่นสายล้มละลายเราก็แลกหมีทำลายเต่า ถ้าเราจะเล่นสาย victory เราก็แลกแปรงเวทมนต์นะครับ ส่วนเรือผี อืม เออเอาจริงๆก็เล่นกับฮันแชรยองได้นะครับ แต่มันก็จะดูแปลกๆเนาะ สู้หมีทำลายเต่าไม่ได้ อันนี้เราจะส่งฝ่ายตรงข้ามเข้าเกาะล้างนะครับ แล้วก็ เออไม่ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เอออันนี้หมวกกำแพงเหล็กอันดับหนึ่ง อันนี้อันดับสอง แล้วก็อันนี้อันดับสามเนาะ แล้วก็ยังมีอีเวนต์อื่นๆเข้ามานะครับ อีเวนต์ทำอาหารนะครับ เรามาจะมาทำอาหารกันนะครับ เอิมโดยเนี่ยนะ เมื่อเรา login หรือว่าเล่นเนี่ย เราจะได้วัตถุดิบแบบรวมนะครับ ก็วัตถุดิบนี้เราต้องเอาไปรวมนะครับ คือเราจะได้กับข้าวกับ กับ กับชาไข่มุกเอามารวมกันนะครับ ที่จี้ขึ้นไลน์เนาะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนึง อ่า เราไปดูในประกาศดีกว่าเนาะ อ่า กิจกรรมการเล่นนะครับ เราไปดูที่สั่งอาหารก่อนเนาะ ใช่สั่งอาหารปะ เอิมรูเล็ตเหรอ อาหารอยู่ไหน อ่า นี่นะครับ เป็น ไหนวะ อ่า นี่นะครับ อีเวนต์ทำอาหาร เดี๋ยวเราหาจากไหน อ๋อ รายละเอียดนะครับ เอ่อ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ นะครับ พฤษภาคมนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ในเวลากิจกรรมเนี่ยนะครับ ให้เราเข้าเกมมาล็อกอินนะครับ เราก็จะได้ชาไข่มุก A หนึ่งชิ้นนะครับ เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมอีเวนต์รวมนะครับ ก็ได้รับสูงสุด สิบห้า ชิ้น อืม อ๋อ จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ เราต้องล็อกอินเวลาเที่ยงคืนถึง สิบแปดนาฬิกากับ สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็จะได้มาสองชิ้นใช่ไหม ชาไข่มุก และผู้เล่นทำการเล่นหนึ่งครั้ง อ๋อ เข้าใจละ และหกครั้งจะได้รับไอเทมหมูกระทะ โอเค เข้าใจแล้วครับ คือเราเนี่ยต้องเข้ามาล็อกอินในช่วงเวลาที่หนึ่งก็คือเที่ยงคืนถึง สิบแปดนาฬิกา เราก็จะได้ชาไข่มุกหนึ่งชิ้น แล้วก็ล็อกอินเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนเวลาไหนก็ได้ในช่วงนั้นอ่ะ เออ เข้ามาล็อกอิน ก็จะได้ชาไข่มุก A หนึ่งชิ้น และเราเล่นเกมหนึ่งครั้งก็จะได้หมูกระทะหนึ่งจาน แล้วก็เล่นหกครั้งรับหมูกระทะอีกหนึ่งจาน คือเราก็จะได้มาชาไข่มุกสอง สองกับหมูกระทะสองต่อวันใช่ไหม เอาชาไข่มุกอัพให้เป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็เอาไปบวกกับหมูกระทะนะครับ เราก็จะสุ่มรับไอเทมนะครับ ไอเทมที่เราจะได้รับจากการรวมหมูกระทะกับชาไข่มุกเนี่ย ก็จะมีวิญญาณเพชรนะครับ วิญญาณลูกอมดาว วิญญาณจี้ขึ้นลา แล้วก็วิญญาณแสงแห่งเกียรติยศนะครับ โดยวิญญาณแต่ละอันเนี่ยเราสามารถเอามาแลกได้นะครับ ที่นี่เลย วิญญาณเพชรเพชรก็แลกห้าสิบเพชร วิญญาณลูกอมดาวห้าสิบลูกอมดาว วิญญาณจี้เครื่องรางเป็นตั๋วสุ่มจี้นะครับ วิญญาณแสงแห่งเกียรติยศก็เป็นแสงแห่งเกียรติยศยกยศนะครับ อ่า น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ อืม ก็คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ อีเวนต์รวม เห็นไหมที่จอข้างล่างนะครับ มันจะมีอยู่ หาวัตถุดิบมาแล้วก็มารวมกันเนาะ เราก็จะได้ของตามที่ต้องการ นี่นะครับ เป็นชาไข่มุก โอเคนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็เราจะมาเปิดกันดีกว่า จี้ที่อยากได้ที่สุดนะครับ ก็เป็น เอ่อ อะไรก็ได้นะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรด้วยนะ อีเวนต์นี้ เอ่อ ของฟรีมีมั้งไหมเฮ้ย แสง เดี๋ยวแสง อย่าบอกนะว่ามันไม่ทันแล้ว <laughs> หมดเวลาแล้วสำหรับเมิดแรง โอเค เปิดครับ อีเวนต์นี้คิดว่าน่าจะยากอยู่นะ เพราะเราต้องตามหาวัตถุดิบเยอะมากนะครับ ถ้าใครมีจี้เครื่องรางที่พอเล่นได้อยู่แล้วก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะ เราก็เล่นเซตนั้นไปก่อนนะครับ จี้เครื่องรางเลหลัง เรารอจี้ใหม่จะดีกว่านะ เมื่อไหร่จี้ใหม่จะมา <laughs> เบื่อเลหลัง แย่แล้ว รอรองเท้านินจาไม่มาสักทีนะ อ่า มาทำไม เราจะลองไปเปิดในร้านค้านะ แพ็กเกจ เอิ่ม อันนี้ไม่คิดจะเอาออกใช่ไหม ไอเทมจำกัด เอ้ย นี่ อันนี้อย่าลืมนะ อันนี้ อย่าลืมซื้อกันละ อ่า ซื้อไปครับ เออ อันนี้เป็นตั๋วของ Back Edition นะ ก็ไม่ต้องซื้อหรอกนะครับ โอเค ไม่ได้เนาะ อืม อันที่จริงก็อยากได้เป็นแจ็คแพ็คโล่ เอาจริงๆไม่มีอะไรที่เราต้อง ไม่มีอะไรที่เราคิดว่าอยากได้เลย เพราะว่าสิ่งที่แนะนำอ่ะ คือเรามีแล้วไง เลยไม่รู้จะเอาอะไรเนาะ แต่จะสุ่มให้ดูแล้วกันว่ามันยากแค่ไหนนะครับ มันจะออกยากไหม เหมือนจะออกยากไหม ยากอยู่นะ การสุ่ม โอ้ ไม่มาเลยอ่ะ แล้ววัตถุดิบหาเยอะนะ เอิมถ้าใครอยากได้จี้บนบนอ่ะ ห้าพันเพชรนะ เอ้ย ได้ A บวกเลยว่ะ ขั้นต่ำมีสัก ห้าพัน เพชร ใครมีน้อยกว่า ห้าพัน ก็อย่าไปฝืนทำเลยเนาะ แต่ถ้าเรามีเซตที่เราเล่นได้อยู่แล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เว้นเนี้ย เราจริงๆเราเสริมตัวเดิมที่เรามีอยู่แล้วดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูซิ ไม่มีเนาะ อ่ะ อย่างเช่นผมเล่นหนูเอื้ออยู่เนี่ย หรือว่าเราต้องการเล่นตัวไหนอยู่เนี่ย เราก็เสริมจี้ที่จะเอามา support กับตัวที่เราเล่นดีกว่าเนาะ อืม ให้ตัวที่เราเล่นอ่ะโหดดีกว่านะครับ ไม่ใช่เอาจี้อะไรก็ไม่รู้มาเนาะ แล้วเราไม่ได้ใช้แบบเนี้ย มันก็ไม่ได้นะครับ เอามาเสียดายเนาะ แต่หมวกกำแพงเหล็กเนี่ยกับอันเนี้ยมีไว้ก็ดีนะครับ มันต้องใช้แน่นอน อืม สำหรับอีเวนต์นี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็แนะนำไปหมดแล้วเนาะ ก็สำหรับคนที่มีเซตที่เล่นได้อยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องไปทำหรอก ถ้าจี้ขึ้นลานที่เราอยากที่เรา มันมีจี้ขึ้นลานอ่ะ แต่ว่าจี้ขึ้นลานนั้นอ่ะ เอามาแล้วมาใส่กับตัวเราแล้วมันจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เราก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เอิมอย่าง อย่างหมีทำลายเต่าเนี่ย เราจะมาใส่กับหนูเอื้อยเหรอใช่ไหมเออเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า มันเข้ากันได้ไหมถ้ามันเข้ากันไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเพราะว่า เอิมยังมีจี้ใหม่ๆที่เก่งกว่าจี้พวกนี้อีกเยอะนะครับจี้ใหม่มันดีกว่าจี้เก่าอยู่แล้วแหละ เนาะก็ รอจี้ใหม่ดีกว่านะครับเอออดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะโอเคก็อีเวนต์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเราจะได้เจอกันอีกสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ